สวัสดีครับพี่น้อง มาหอดนครพนมนะครับมื้อนี้ มันจะมาหอดวาง ประมาณบ่ายโมงนะครับ สภาพมาหอดก็โฮกโฮกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำครับ หมองอยู่นี่ครับฮกส่ำใด เบิ่งครับพี่น้อง จักงาปามงาหยังลงสนั่นเลย งาไม้ แม่น้องเมย์กำลัง เก็บ ห้องครัว
สบายดีพี่น้องกำลังเก็บพี่น้องเก็บกวาด
จักแม่นหยังตัวหยังบ่ได้อยู่3 เดือนครับพี่น้องเอ้ย
2 เดือน3 เดือน
3 เดือนบ่ได้อยู่
เก็บหยังเป็นหยัง
หกขนาดเลย เบิ่งครับงาใหม่ก็ลง ผาดบ้านสนั่น อันนี้บ่แม่นป่ายางที่กรีดเด้อครับ เป็นของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นอยู่ใกล้ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสภาพ รอบๆบ้านก่อนครับ ตอนแรกมาหอดหกไปแม่นหยังพี่น้อง มาหอดเปิดประตูรถลงมาก็ เห็ดละโงกเกิดพี่น้องเอ้ย เนี่ยมองที่เก็บ ได้ประมาณสักโลนึงแล้วครับ เก็บได้เห็ดละโงกเหลืองครับ มันสิขึ้นในป่าต้นแค้นนี่ครับ เห็นหลายเลย เดี๋ยวเขาไปเบิ่ง ข้างในบ้านครับ มึงน้องเมดเฮ็ดหยังนอน้องเมด น้องเมย์ ขูดตีนเห็ด เมย์ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เมดสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ็ดหยังหั่น
เบิ่งโทรศัพท์
เอาเสียงลงให้พ่อเลย เอาเสียงออก เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย ห่วยยังคือบ่เมื่อย ฮะ
บ่เมื่อยแต่ว่านั่ง
นั่งซื่อๆบ่เมื่อย นั่งพักแล้ว
อืม
ปาดนั่งพักแล้วบ่เมื่อย
อืม
ห่วย เฝ้าเล่นนะเว้ย
อืม
บ่เมื่อยคือนอนอยู่ซั่น
อ่ะ นอนเบิ่งแล้ว
เบิ่งหยัง
เบิ่ง TikTok
เบิ่ง TikTok
อืม
ต้นไม้ต้นไรลง เอ็ดล่มเบิดพี่น้องสตอก็เป็นดอกคือกัน แต่ว่าบ่เป็นหมากเพิ่นว่าปีนี้ เห็นแต่ดอก มาหอดเข้าคลองกระจายกระจายพี่น้องจักไก่จักหมาเห็ด <laughs> เกลื่อนกาดเลย ไปเบิ่งสภาพท่านในเบิ่งพี่น้องว่า แม่น้องเมย์เพิ่นเก็บส่ำใดแล้ว กำลังเก็บกวาดห้อง เก็บกวาดซะก่อนพี่น้อง ถูซะก่อนตอนนี้เข้ามาอยู่บ้านใดเลย หกแห้ง ยังหกแห้ง ยังบ่ทันได้นั่นอยู่ เพิ่นยังเก็บล้างเลยพี่น้อง ล้าง <laughs> ต้องล้างใหม่เบิดเลย แม้กระทั่งตู้เย็นก็ได้ล้าง
แมงสาบพี่น้องเอ้ยแมงสาบอยู่
แมงสาบ เลือดแมงสาบ เบิ่งขนาด คางคกก็ยังมาอยู่ <laughs> นู่นครับคางคก
ขนาดเราปิดฟ้าไว้มันยังลงไข่
แมงสาบมันนะ
ลงค้าง
เอาขนาดเอาใส่ฝาเอาใส่ถังนี้ไว้เนาะ เครื่องครัวเอาใส่ถังนี้ไว้แมงสาบลงไข่พี่น้อง แมงสาบลงไข่ใส่ กระจายกระจายไก่เข้ามา ไก่เข้ามาในครัว 3 เดือนเต็มๆครับ 3 เดือนกว่าๆหมดแล้วครับตั้งแต่ มีนา ต้องได้จัดใหม่อีกรอบนึงครับแบบนี้ เพราะว่ามัน จักมันมีแต่ยักษ์ใหญ่เลยพี่น้องเลยมีแต่ยักษ์ใหญ่มีแต่ ไข่แมงสาบ ยังบ่ทันไปเอารถมาไว้อยู่ครับ ยังรถเครื่อง ยังมอไซค์บ่ทันไปเอามาไว้ ของที่นำมามื้อนี้ก็มีถ่าน3สอบ พร้อมกับสัมภาระ หลายอันอยู่ครับหลายชิ้นหลายอันอยู่ดอก นี่เอาเห็ดปวกมาแกงนำพี่น้องเอ้ยเอามาแต่บ้านเห็ดปวกนี่ถือมานำ เห็ดเพาะก็มาแต่บ้านคือกัน เห็ดปวกก็ถือมาแต่บ้านนั่นนี่ มาฮอดน้องเมดสะเลยครับของเล่นคิดฮอดแฮงคือสิแม่น บ่เมด เมด คิดฮอดของเล่นแฮงบ่เว้ย
อืม
คิดฮอดแฮง
อืมกินหอดแห้ง
คิดฮอดแฮง
อืม
ก็เลยสะเลย
อืม
มาฮอดหันบ่ได้สนนำหยัง สะอย่างเดียว
อืม
หัว บ่คิดสิเก็บบ่บัดนี้สะแล้วนะแหน่ไผสิเก็บให้โต
นี่แม่มาเก็บให้
อ้าว ให้พ่อเก็บแหน่เว้ย ถิ่มรถไป3 เดือนบ่ได้ <laughs> ให้เพิ่นขี่ให้แต่ว่า มันเครื่องบ่ทันได้เปลี่ยนจั่งสิเปลี่ยนครับพี่น้อง รถ ใช้ในการทำงานใช้ในการ กรีดยาง อยู่หั้นก็ มีของเก็บไว้นี่อยู่นำแหน่อยู่ มีเครื่อง พ่นยา เครื่องนี้ไว้สำหรับเป่าใบยางพี่น้องบ่ได้พ่นยาดอกเอามาเป่าใบยางซื้อเป่าใบยาง2 ตัว บัดเมื่อจักสิเอาไปจั่งใดบัดนี้ของหลายแท้ เบิ่งมีแต่ ป่าไม้ขึ้นคุ้มเบิดแล้วครับน้ำหมู่นี่ หมากไม้เพิ่นก็เต็มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมากอันนี้ หมากหยังหมากไฟ ละไมเพิ่นว่าละไมเต็มต้นอยู่พี่น้องของเฒ่าแก่ ข้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับ คุณนะ ดกจนว่างาลิเลยพี่น้องเอ้ยเป็นดกแห้ง เต็มต้นเลยนะ โอ้โห สุดยอด หวานเลยครับเนี่ย ละไมหวาน กินได้เพิ่นให้กินอนุญาตให้กิน หวานครับ ละไมหวาน ป๋าเก็บละไมนะป๋า
เอาดิ นี่ไอ้หวัง มากินข้าวเหนียวอ่ะ
เอา ฮะ
คุณกันที่บนพื้นดูดิสอง
ครับ
เก็บไปเยอะเนี่ยไอ้สงเอาแจก
ลวแล้วทำไมป๋าไม่เอาไปขายป๋า
มันไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอา
ผมวันนั้นไปนาพระชัยให้พ่อค้ามาซื้อกิโล10
อ๋อ
บาทเขายังไม่เอาเลยสง
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บให้ไอ้น้องไอ้แพร่ไปเก็บไปแจก
ครับ
เต็มบนพื้นหมดเต็มหมดเลยไก่ก็ไม่กิน
เป็นเยอะนะป๋าเนาะ
ไอ้พวกมึงคิดเยอะไหม วันนั้นเมียกูกลับบ้านเอาไปกระสอบนึง
อ๋อเนาะ
เอาไปไม่หมดเนี่ยจง
ครับ
เอาไปเก็บไปกินนะจง
ครับ
เท่านี้พอแล้ว
พอแล้วป๋าเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่เดี๋ยวกินไม่หมด
ไม่ไอ้รถมันไม่เก็บที่สูงสูงอ่ะ
ครับ
ไอ้บูบอกว่าที่สูงสูงมันหวานเนี่ย
ครับ
มันสุกเต็มที่อ่ะ
ครับงอมดีข้างบน ข้างบนงอมสุกงอมเลยครับข้างบนแดงเลยครับแดง
เอาข้างบนเอาแดงๆนี่
กำเลย เอาครับเอาซ้ำนี่สักวันเอาแค่กินเก็บ
เฮ้ยเขาว่ากินมากๆที่รั่วกันน่ะ
<laughs> ไม่รู้สิป๋า
เว้นเขาไอ้กระพูดนี้พูดเองป๋าที่มากได้กูแกะให้ไอ้เจ๊มาเลยไอ้เจ๊ที่บ้านมากับพี่น้องมา
เนี่ยครับ ลำไม้
ทิ้งไปเสียดายเลยแจก
หมักไฟหวานครับน้อง
กูเจ๊มาน้อยกูใส่ปุ๋ยวันมันจะขึ้นมาเอาเนี่ย ทีนี้เยอะกว่าเพื่อนอะไรเยอะ
เม็ด กินบ่นี่ มาไฟมาไฟ
ตับไว้แล้วกูจะมาต้มเอาว่าลำไม้ลำไม้ที่ไหน
ละไมหวาน
ไอ้โดนต้องเก็บที่สูงๆอะไรอ่ะ
<coughs> ลกหมดนะป่าเนาะ
โอ้ยฝนตก
ป่าขึ้นต้องฉีดก่อนแล้ว ก่อนกลับบ้าน ผมก็ได้ทำ ชำกิ่งไม้ไว้อยู่ มาเบิ่งมาทีนี้ครับมาเบิ่งผลงาน อันนี้เป็นดอกแก้วเด้อพี่น้องแก้วกลางดง แตกรากแล้วครับ แก้วได้ผลครับอันนี้นี่เห็นรากขาวๆป่ะครับ อันนี้นะครับดอกแก้วนี่เฮ็ดให้ เสาอ่องครับเฮ็ดให้ พ่อน้องวิให้แม่น้องวิ เพิ่นขอไว้ กะ ช่ำไว้ให้น้องเนาะ เพิ่นมาค่อยมาเอาครับนี่อันหนึ่งครับ ติดแล้วพี่น้องเลย เนี่ยรากขาวๆขึ้นเต็มเลยครับ ตัดค่อยตัดช่ำนะครับบัดนี้ค่อยตัดช่ำ เพราะว่าเฮ็ดไว้อยู่สองงารู้สึกว่าจะสามงาแต่กะ สงสัย เพิ่นตัด ออกไปงาหนึ่งบ่เห็นเห็นสองงา ผมรู้สึกว่าตอนนั้นอยู่แถวๆนี้ แต่น่าจะโดนตัดแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยหาที่ชำไว้ให้เพิ่นนะครับ เพราะเพื่อในเมื่อแล้วว่ามีเพิ่นมาก็ค่อยเอาให้เพิ่นชำไว้ ดอกแก้ว แม่น้องวิอยากได้นะครับ ก็ได้แล้วครับ ดอกแก้วได้สองงา ที่แน่ๆคือได้สองงาแล้ว ต้นกระท้อนนะครับ กระท้อนกับหมาก เป็นดกอยู่แต่ว่า <coughs> บ่ทันสุกพี่น้อง เนี่ยครับ บ่ทันสุก ย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เนี่ย ลูกยังเขียวๆอยู่เลย นะครับ ของเพิ่นกะกินได้ครับ เพิ่นบ่หวง กระท้อนนี่กะกินได้ ผลไม้นี่กินได้ทุกอย่างครับ แต่ว่าบ่ทันสุกครับ <laughs> กระท้อนบ่ทันสุก หมากตองบ่ทันสุก ที่สุกตอนนี้ก็คือมีละไมเท่านั้นนะครับ ที่สุกอยู่ โอ้ ต้นนี้เริ่มสุกแล้วครับ หล่นแล้ว โอ้ครับ ข้างบนสุกแล้ว โอ้ ดกแฮงพี่น้องเอ้ย เต็มต้นเลยครับพุ้นนะ ป๊าด ข้าวแห้ง ข้าวแห้งครับ อันนี้นะ ข้าวแห้งยังจำกันได้ บ่ลืมครับ อันนี้ ยังถ่ายังรอ ข้าวแห้งเฮา ครับ แรกมาฮอดกะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบริเวณรอบๆที่พักนะครับ แรกมาฮอดบ่ทันได้เฮ็ดหยังครับ ตอนนี้ก็คือเก็บกวาดทำความสะอาดซะก่อน แล้วบ่อปลานี่มีดอกบัวขึ้นเต็มเลยสองกอ อู้ ปลายังหนอขึ้น บุบเลย ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ บ่าวเขยลาวนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ตอนนี้ก็ได้พักผ่อนซะก่อนพี่น้อง เก็บกวาดทำความสะอาดเสร็จก็ต้องให้พักผ่อน ยังบ่ทันได้เฮ็ดงานดอกครับ อีกจักมื้อสองมื้อพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งซะก่อน แต่ว่าฮกแฮงพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮกจนว่า <coughs> ต้องทำรื้อใหม่หมดเลย ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ